สวัสดีนะครับผม อันนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมมีไอ้งั่งนะครับ เป็น พิมพ์พญางั่งนะครับ ชื่อว่า พญางั่ง ญานต่ำนะครับผมนี่เป็นพิมพ์เสน่ห์สายล่างนะครับที่ แรงที่สุดนะครับในบรรดาพิมพ์ ในบรรดางั่งนะครับ นี่ ของแต่ละพิมพ์นะพิมพ์นี้จะเด่นมากนะครับผมเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผมอย่าง หลายคนที่เคยใช้นะครับผมเขาเรียกพิมพ์ยืมหน้ามาเข้าฝันนะครับ มันจะชอบ ไปเข้าฝันคนผู้หญิงนะครับที่เราแอบชอบอยู่อ่าแล้วก็ไปมีอะไรกับเขาอย่างนี้นะครับผมนี่อันนี้ประสบการณ์หลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ สภาพนะครับผมได้มาเก่าๆอย่างนี้นะ ดูสภาพโลหะก่อนนะครับนี่ครับทอง อ่าสำริดขันลงหินนะครับยุคต้นๆนะครับผมนี่เนี่ยหน้าละมุนเลยครับองค์นี้นะเชือกถักเป็นเชือกอ่าเก่านะครับผม นี่ยุ่ยหมดแล้วนะครับ เชือกอะ เรามาดูสภาพแบบใช้ตาเนื้อนะครับผมผมจะไม่ส่องส่องกล้องนะครับ เราดูอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ เชือกนี่ยุ่ยหมดแล้วนะครับ เป็นการถักแบบคนเฒ่าคนแก่โบราณนะเขาใช้มา องค์นี้ก็ เนื้อหาสวยงามนะดูสภาพการใช้งานเรียบเนียน อ่าพื้นผิวตึงไปหมดแล้วนะครับอืม เก่ามากนะองค์นี้นะ อืม ประวัติที่มาไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็เช่าต่อ จากพี่ท่านหนึ่งนะครับ มาอีกทีหนึ่ง เราไม่ได้ถามประวัติแกมากเท่าไหร่ แต่ว่าดูสภาพโลหะแล้วมันก็สุดยอดนะครับ คือเป็น งั่งที่หายากนะครับ พิมพ์นี้ของแท้ๆนะเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ยิ่งหายากนะครับ องค์นี้นะสวยมากนะ สภาพโลหะเห็นไหมครับ ความสวยงามต่างๆ เราดูง่ายๆนะ อ่าไม่ต้องไปส่องอะไรมากเยอะแยะนะครับ ดินก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเขา ถักหุ้มไว้นะ แต่มันมีน้ำหนักอยู่ครับ ไม่น่าไม่น่าจะ อ่าดินไม่น่าจะหลุดออกหมดนะครับผมยังน่าจะมีดินอยู่นะนี่ตรงตรงหัวเข่าก็ยังเห็นดินนะครับ ที่มันทะลุอ่ะ นี่ครับดูง่ายๆนะนี่ ถ้าใครชอบนะครับ เข้ามาดูคลิปแล้วขอ กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กันก็ได้นะครับผมหรือกดติดตามผมไว้นะ เวลาผมได้มาผมก็มาทำคลิปให้ชมนะครับผม เราเน้นเน้นที่เราเน้นที่ เล่นเรื่องโลหะเก่าๆจริงๆนะครับผม ที่